ในร่มมึงก็เย็นนี่ว่าใจเย็นๆ
เหมียวอาจารย์พูดถูกแล้วนะ
กดไลค์ด้วยครับกดไลค์หน่อยชูนิ้วโป้งขึ้นมาครับ
เหมียวเรามายืนบ้างไหม
ปั๊มมือเวลาเข้าโรงจำนำครับ โอเคครับพี่ต้นสวัสดีครับ แจ้งข่าวสารมาวันศุกร์นะครับวันเด็ก ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่มาทำพิธีร่วม ครับ ท่านรองผู้กำกับ สวยงามนะครับ สวยงามสีฟ้าขาวนะครับเพราะว่าเราอยู่อำเภอบอกไว้ นะครับเรามาตั้งที่อำเภอตากฟ้า เพราะฉะนั้นบ้านต้องสีฟ้านะครับ ฟ้าขาวก็สวยงามครับอาร์เจนตินาฟ้าขาวนะครับ
ตำรวจนะอีกนานกว่าจะได้ปลูกอ่ะ
ขวัญวันปีใหม่ ชิ้นใหญ่ชิ้นโตโบนัสงามๆเลยนะครับวันนี้นะครับจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ได้ดำเนินการก่อสร้างมานะครับต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ
ขอไลค์ด้วยค่ะ
ระเบียบเนาะ
สร้างแล้ว ใจแล้ว